เดี๋ยว ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวถามราคา พี่เดียวที่หลัง ช่วยขายช่วยขาย
เลยขายได้เดี๋ยวให้ค่า ขนม พัน500 พันก็ได้แน่ มาหาคนมาซื้อนะ เองก็เอารูปจากหน้าเฟซพี่นะไปลงสวยกว่า
ให้ เอาไปลง YouTube ด้วย ของทุกชิ้นเบิกใหม่ทั้งหมดนะนี่ ราคาไม่รู้ ราคาเดี๋ยวถามเจ้าของก่อน
38,500
แดดแล้วนะ
ลดได้ถ้าได้38,500เดี๋ยวให้500ค่าขนม
แดดนี่38,000ใช่ไหมใช่ เว็บ125ไฟเดียวมาลม
28,000รถปั้นทุกคันปั้นตั้งแต่โค้ง เป็นรถปั้นตั้งแต่โค้ง
ยกคันนี้เอาไว้ก่อน
70,000กว่า
คันนี้เอาไว้ให้ดูกันก่อน
หมดไป70,000เลยไม่ได้ขี่เลย
สองคันนู้นเป็นรถปั้นนะครับสองคันนู้นเป็นรถปั้น โอเค